หากว่าของหายเนี่ยเราต้องการจะค้นหา แต่เราไม่รู้ว่าครั้งสุดท้ายนี้เราเอาไปวางไว้ตรงไหน มันก็คงต้องใช้เวลาไปค้นหา บางครั้งค้นหาเท่าไหร่มันก็อาจจะไม่เจอ เหมือนกับคนเรานะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องการกันก็คือความสุข หลายคนพยายามจะค้นหาความสุขที่ตนเองอยากจะได้ บางคนก็คิดว่าความสุขนั้นอยู่ที่ทรัพย์สมบัติ ถ้าเรามีเยอะๆแล้วจะทำให้เรามีความสุข หลายคนก็บอกว่าถ้าเรามีโอกาสไปท่องเที่ยวไปดูที่โน่นที่นี่ก็อาจจะทำให้เรามีความสุขบ้าง หรือบางคนอาจจะคิดว่าถ้าเราได้อยู่กับใครสักคนหนึ่งที่เรารักเราชอบ ก็จะทำให้เรามีความสุข แต่ทุกท่านครับ ความสุขจริงๆนั้นมันอยู่ที่ไหน แต่ตัวของเราเองเราก็คงจะรู้ว่าความสุขของเราจริงๆนั้นเราต้องการอะไร หลายคนนะครับมีเงินทองมากมายเลย แต่ว่านอนไม่ค่อยหลับก็มีนะครับ เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้มาด้วยไม่บริสุทธิ์นะครับ ดังนั้นเราคิดว่าทุกอย่างความสุขนั้นมันไม่ได้อยู่ไกลนะครับ ไม่ได้อยู่ที่วัตถุสิ่งของ แต่ว่ามันอยู่ที่ใจของเรานั่นเอง วันไหนที่ใจของเราสงบคือความสุขครับ วันไหนถ้าใจของเราวุ่นวาย มีความโลภความโกรธความหลง มีความอิจฉาริษยา วันนั้นเราจะหาความสุขไม่เจอนะครับ เราจะกระวนกระวาย ดังนั้นความสุขนั้นมันอยู่ที่จิตใจของเราครับ ใจยังไงที่จะทำให้เราเป็นสุข ก็คือจิตใจที่มันสงบ นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นนอกจากความสงบไม่มี นี่ก็เป็นเรื่องของเรานะครับ ที่เราจะทำอย่างไรที่จะทำให้จิตใจของเราสงบนะครับ